ปลาดุกไผก็บ่อยากจับมันเป็นอะไร โยกขึ้นไปได้ไง
จับดูคำ
เอาละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลง
ปลาดุกปลาดุก ปลาดุก
จับจับ
มา มาห้าเจ้าแล้ว โอ้โหได้ละ ล้อมาเนาะ มาเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลายังนี่
เฮ้ยไปยังเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย ปลาบู
ปลาดูดูดูพูดมานี่
ดูดดูดดูดเอาขึ้นไปเลย
สบายดีพี่น้องมื้อนี้พบก้อยบ่าวทะเลบ่อหินกาวมื้อนี้ก็สิมาดูดน้องพี่น้องนี่เอากระบะมาใส่ปลาเลยพี่น้องมื้อนี้ฮะ โอ้โหปลาปลากระหลายหนึ่งพี่น้องผู้เบิ่งมาลอยโอ้โหเฮียสิบสี่เพิ่นเฮ็ดหยังกันน่ะ สระน้ำลิ้นโอ้ยเนาะเบิดแนวเลยเด้ แทนที่สิไปหาสอนปลานี้พี่น้องปลา เฮาสอนอยู่เทิงก่อนพี่น้องทักลุ่มเฮาดูดเพราะว่าอยู่เทิงนี่มันน้ำมันยังบ่ทันไหลลงเฮาสอนเอาเลย นี่ปลาเบิ่งปลาปลากระหลายนี่พี่น้องนี่ โอ้โต ผู้ ลอยเพื่อบเพื่อบอยู่ สอนขึ้นมาพี่น้องโอ้ยแย่งขาดซ้ำเนาะ คันแย่งบ่ขาดแห้งสิได้หลายกว่านี้พี่น้องนี่ โอ้หลายโตเติบได้นี่ มีปลาเข็งแล้วก็ปลานิลพี่น้องปลาโต
นี่ ปลาเข็ง
เอียนก็มีนะนี่
ปลาเข็งแม่ไข่
เอียนลาย เป็นขี้ตม
เอียนปล่อยว่าเอียนน่ะขึ้นมาซ้ำซาก
มันมาธรรมชาติ ที่จะมาขุดหนึ่งว่าหนามา
ไปแล้ว
พอ พอ
ปอตัว
ปลาดุกไหน
ปลาขอหรือปลาดุกกันนี่
จับเบ้จับเบ้นะ ปลาคอที่
ปลาดุกตัวใหญ่หนึ่ง
ปลาดุกปลาคอปลาดุกปลาคอ
ปลาเก็ดแลบ ว่าปลาเข่งนะนะ ป้อยมันไว้นะปลาเข่ง
ปลาดุกไปก็มาอยากจับมันได้ไง โยกขึ้นไปได้ไง
จับดูคำ
เอาละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลง
ปลาดุกปลาดุก ปลาดุก
จับจับ
มาห้าเจ้าเลย โอ้โหได้ละ ล้อมาเนาะ มาแล้ว
เจอแล้ว อุ้ย อ๊บ ซบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลายังนี่
เอ้ยไปยังเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย ปลาบู
มาดูดูดูพูดมานี่
ดูดดูดดูดเอาขึ้นไปเลย เอาขึ้นไปไปไปน้องเลยก็ได้
หืม
น้องน้องเลยก็ได้
ไอ้เจ๊จับยังไง ไอ้ดิด
มายัง
อย่ามาอย่ามา
ไปไปจับปลาดุกผมไป ไปไปจับปลาดุกไป
จับปลาดุกโท
ซับ
กูทัน
เอส
ดูดีๆไหมดูดีๆไหม
ฮึบ
เอาลงใช้ไปมาเลยครับลงลง ประคอแล้วว่ะ
ปลาพอเอ้ย
มาเด้อมาเด้อพี่น้องบัดนี้ใกล้สิสุกแล้ว ปลาขออ้อหลามแซ่บๆให้เจ้าโลดนี่ ลนไผ่กินหอมๆโลดนั้นแล้วก็ก้อยกุ้งน้ำพี่น้องมีกุ้งมีหอยน้ำมีหลายนะอยู่ในหนองนี่มีแต่ว่าเอี้ยนเอามันบ่ได้พี่น้องมันลักแฮง
แม่
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดมานี่มา ใครนี่แม่ติบเข่านะ พอกินข้าวบ่ใครติบเข่า
ให้ไหม
อืม
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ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 ก้อยกุ้งก้อยกุ้ง
อ๋อ
เขาเย็นเนาะ